เราเปลี่ยนคอร์ดโดยที่เราไม่ต้องยกนิ้วทั้งหมดขึ้นนะครับอย่างเช่นนะครับเพื่อนๆดีดคอร์ด C นะครับ เปลี่ยนมาเป็นคอร์ด E minor โดยที่เรายกแค่นิ้วนางกับนิ้วชี้ขึ้นแล้วก็นำนิ้วชี้เนี่ยมาวางไว้ที่สายห้านะครับช่องสองนะครับมันก็จะเป็นคอร์ด E minor นะครับ แล้ว วันนี้นะครับเราจะมาฝึกนะครับคอร์ดต่อเนื่องกันคอร์ดต่อเนื่องก็คือนะครับคือเราเปลี่ยนคอร์ดโดยที่เราไม่ต้องยกนิ้ว ทั้งหมดขึ้นนะครับอย่างเช่นนะครับเพื่อนๆดีดคอร์ด C นะครับ เปลี่ยนมาเป็นคอร์ด E minor โดยที่เรายกแค่นิ้ว นางกับนิ้วชี้ขึ้นแล้วก็นำนิ้วชี้เนี่ยมาวางไว้ที่สายห้านะครับช่องสองนะครับมันก็จะเป็นคอร์ด E minor นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนคอร์ด E minor เป็นคอร์ด A minor นะครับก็ยกนิ้วชี้ขึ้นนะครับเอานิ้วชี้เนี่ยมาประทับไว้ที่สายสองช่องหนึ่งนะครับแล้วก็ นำนิ้วนางเนี่ยกดไปที่สายสามช่องสองนะครับมันก็ออกเป็นคอร์ด A minor โดยที่เราไม่นิ้วกลางนี่คือไม่ต้องยกเลยนะนะครับ แล้วก็ลงมาคอร์ด ดี เซเว่น นะครับ ดี เซเว่น ก็คือยกสองนิ้วขึ้นนิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับ นิ้วนางกดไปที่สายหนึ่งช่องสองนะครับนิ้วกลางกดไปที่สายสามช่อง สองเหมือนกันนะครับก็จะเป็น ดี เซเว่น นะครับ เอาใหม่นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับการอันนี้ก็ใช้ในการฝึกหัดตีคอร์ดไปในตัวเลยสำหรับ มือใหม่นะครับที่ฝึกด้วยตนเองนะครับเพื่อนๆก็จะดีดลงสี่จังหวะนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยนหนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยนหนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยนหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ให้กดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับผมจะนำเทคนิคที่ ให้เพื่อนๆฝึกกีตาร์เบื้องต้น ที่ฝึกด้วยตนเองนะครับนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ เรียนรู้กันนะครับผมจะลง คลิปทุกวันพฤหัสและวันเสาร์นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะนะฮะเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดี